คุณพี่สาวรออยู่ ขอสำรวจก่อนได้ไหม มีร่มด้วย ในร้านมีอะไรปะ เราต้องสำรวจก่อน ชิราเบรุ โอเทอะไรโนมาร์กะมิเอรุ โอเทอะไรก็คือที่ล้างมือนะครับ ง่ายๆคือห้องน้ำ มาร์กคือสัญลักษณ์ มิเอรุก็คือสามารถมองเห็นได้ โอ้ อันนี้อะไรอะ ชิราเบรุ 麦茶は加速用と書いてある。麦茶ก็คือเป็นชาจากมุกินะครับ ชามุกิภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุกิจะ มันจะเป็นชาข้าวบาเล่อ่าใช่ ชาข้าวบาเล่นะครับ มุกิจะ มุกิจะนะครับ คาซกุโยสำหรับครอบครัวโตะไคเตียรุเขียนไว้ว่าอย่างนั้น โอเค มีอะไรให้สำรวจอีกไหม เราต้องสำรวจครับ เผื่อเราได้เจอคำศัพท์อะไรใหม่ๆแบบนี้ 調理場につながっている調理場คือสถานที่ทำอาหารนะครับ勝手に入ったら怒られそうถ้าเข้าไปโดยพลการเนี่ย น่าจะโดนดุ 怒られそうน่าจะโดนดุนะครับ ที่ว่านี้怒られるก็คือแบบว่าโมโหน่าจะโดนดุ น่าจะโดนโมโห โอ้โอ้綺麗なお姉さんは好きですかคุณพี่สวยอยู่ตรงนี้นี่ไง อะไร ไปไม่ได้ โอเค
ゆりちゃんはこの町の発明家なんだ。頼まれ事をしているのすっかり忘れてた。
โอเค ゆりちゃんはゆりちゃんเนี่ยこの町の発明家なんだ発明家ก็คือเป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์นะครับ発明ก็คือเป็นการที่เราคิดค้นอะไรขึ้นมานะครับกะก็คือ family ก็คือนักประดิษฐ์นักคิดค้นนั่นเองนะครับ頼まれ事をしているのをすっかり忘れてた頼まれ事ก็คือเรื่องที่ถูกไหว้วานไว้นะครับしているのをすっかりเผลอครับเผลอโดยไม่ได้ตั้งใจนะ忘れてたลืมครับ
しんちゃんにも紹介するから私についてきて。
ว้ายจะได้เจอพี่สาวที่สวยที่สุดในเมืองนี้เหรอเนี่ยชินจังนิโมโชไกซึรุからเนื่องจากจะแนะนำชินจังให้ด้วย私についてきてตามฉันมา
ははい、出発お進行。
นั่นโอชิงโกอีกละไปด้วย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 โอ๊ะหายไปไหนล่ะ โอเนซังคนนี้ก็ขี้เหร่เหมือนกันนะここは炭の町の商店街よ商店街ถนนคนเดินครับ นี่คือถนนคนเดินของเมืองนี้นะ今じゃ古くて小さなお店ばっかりだけど今じゃตอนนี้เนี่ย古くてเก่า小さなお店ร้านที่เล็กばっかりเอาแต่ ก็คือมีแต่ร้านที่เก่าๆเล็กๆนะ活気も品揃えもちょうどいいの活気เจ้าตัวคำว่า活気เนี่ยสื่อถึง สื่อถึงอารมณ์ประมาณว่าบรรยากาศบรรยากาศ อ่าเป็นบรรยากาศของเมือง ซึ่งจะบอกว่าเป็นความคึกคักก็ได้ หรือจะบอกว่าเป็นความมีชีวิตชีวาของเมืองก็ได้ แล้วแต่เราจะแปลนะ จะบอกว่าความคึกคักความมีชีวิตชีวาชินาโซโรเอะก็คือความพร้อมของสินค้าที่จำหน่ายโจโดอิโนะกำลังดีว่างั้น เพื่อนๆครับ เป็ดครับ มีเป็ด <laughs> มีเป็ดอยู่ด้วย ที่น่ากลัวก็คือเป็ดมันกำลังมองพี่ริวอยู่ ทำไมเป็ดไม่มองไปทางพี่สาว ทำไมมองมาทางฉันเนี่ย น่ากลัวจัด โอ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 ชิราเบรุชิราเบรุชิราเบรุ何を売ってる店なのか何をอะไร売ってるจำหน่าย店ร้านすべてガラクタにしか見えないガラクタก็คือเป็นพวก เศษขยะ นะครับ ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยเหมือนเศษขยะเลย กาラクタก็คือมันเป็นอะไรที่ อ่าเป็นของที่พังแล้วอะนะครับ ถ้าแปลง่ายๆก็พวกเศษขยะต่างๆเนาะที่แบบว่าเหมือนมีคนทิ้งแล้วก็เอามาซ่อมแล้วก็มาขายอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ ขอเข้าไปดูร้านได้ปะ ชิราเบรุ店の中にもในร้านนี้ก็怪しげなもの怪しいน่าสงสัยครับたくさん並んでるเรียงเต็มเลยなんだか入りづらいรู้สึกเข้ายาก อันซังบอกชินจังมันร้ายใช่ สุดๆ โอ๊ะ พี่ชายอ้าว ยังไม่ทันคุยเลย
こっちよ。
ทางนี้ค่ะ คุยก่อนสิ อ่าฮาราเฮตตานะหิวแล้วเนี่ยฮาราเฮตตะก็คือหิวแล้วนะครับ ปกติแล้วเราจะเรียนโอนากาซุอิตะใช่ไหมฮาราเฮตตะเป็นรูปธรรมดาที่คนญี่ปุ่นใช้กันนะครับ คือท้องร้องแล้ว อารมณ์ประมาณนั้น たくさん食べてกินเยอะๆ力をつけなきゃนะแล้วก็เติมพลัง โอ้ 見かけない子だな見かけないคือไม่ค่อยได้เห็น เด็กคนนี้ไม่คุ้นตาเลยนะ นั่นไดโคกินะชิโรอินุนังกะเซเรเตะมาสกะดานชาริเกโนะบดจังไกอ๋อลืมไป หมาสีขาวมันเป็นหมาไฮโซไงทุกคน โคกินะชิโรอินุ โคกิ เจ้าตัวคำว่าโคกิตัวนี้นะครับ โคแปลว่าสูง ส่วนเจ้าตัวขิตัวนี้เนี่ยสื่อถึงสื่อถึงเกียรตินะครับ ดังนั้นโคกินะก็คือมีเกียรตินะครับชิโร่อินุน้องหมาสีขาวนั่งกับเซเรเตะพา อย่าบอกนะว่าเป็น อ่าเป็นลูกเด็กตระกูลของ ดานชาลี น้องน้องหมาสีขาวมันไฮโซครับ น้องหมาสีขาวมันไฮโซ เชนิซังถามว่าฮาราเฮตะผู้หญิงใช้ได้ไหม หรือมีแต่ผู้ชายที่ใช้ ปกติแล้วภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แบ่งเพศครับ สามารถใช้ได้ แต่ถามว่าถ้าผู้หญิงใช้แล้วเนี่ยมันน่าเกลียดไหมคือน่าเกลียดนะครับ <laughs> คือมันไม่ใช่เป็นคำสุภาพนะครับ ปกติแล้วเนี่ยคำใดก็ตามที่ไม่ใช่คำสุภาพ ผู้หญิงใช้แล้วมันน่าเกลียดนะครับ เหมือนภาษาไทยนั่นแหละ ภาษาไทยก็มีใช่ไหมมันจะมีคำไม่สุภาพต่างๆอ่ะ ถ้าผู้หญิงใช้มันจะกลายเป็นคำน่าเกลียดครับ แต่ถ้าผู้ชายใช้เนี่ย ปกติผู้ชายมันเถื่อนอยู่แล้วไง มันมันก็เลยพอได้ มันก็เลยพอฟังได้ แต่ผู้หญิงที่เป็นกุลสตรีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็สังคมก็อาจจะมองไม่ดีได้นะครับ โอเคนะ นั้นก็คือคำใดก็ตามที่พี่ดิวบอกว่าไม่สุภาพเนี่ย แนะนำอย่าเอาไปใช้นะครับ เอาจริงๆแล้วถึงแม้เป็นผู้ชายก็ไม่ควรที่จะเอาไปใช้หรอก เจ้าตัวคำว่าฮาราเฮตตะอะไรเงี้ย แต่พี่ดิวใช้บ่อยนะ เพราะพี่ดิวเถื่อนนะครับ ดูที่ character ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็น character แบบเถื่อนๆแบบพี่ดิวอย่างเงี้ย พี่ดิวจะดื้อ จะเถื่อน จะแบบหูหาเรื่องหาหูหูหาเรื่องปากหาเรื่อง ตาหาเรื่องอะไรเงี้ย พี่ดิวจะใช้รูปธรรมดานะครับ แล้วก็รูปไม่สุภาพเนี่ยใช้เป็นปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไทยที่ อืม อยู่ๆเอามาใช้คำเหล่านี้นะครับ เขาน่าจะตกใจแล้วก็ถามว่าใครสอนมา แล้วเขาอาจจะด่าคนที่สอนได้ครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วคนญี่ปุ่นตกใจก็อย่าบอกว่าพี่ดิวสอนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์มาหาครับ สอนอะไรเขาเนี่ย ทำไมลุงคนนี้ใส่หน้ากากวะ 見かけない子供だな。この先は行くんじゃないぞ。เด็กไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะ ทางนี้เนี่ย ต่อจากนี้อย่าไปนะ สงสัยอันตราย ไปทางนี้ก็ได้ โอ้ その面白い建物がสิ่งปลูกสร้างที่มันน่าสนใจนั้นมันยูริจังโนะเกงกิวโจเดโอเป็นสถาบันวิจัยของยูริจังนั่นเอง
うーん。
でもガラクタがいっぱいでแต่เศษขยะมันเยอะ ขยะที่ว่าพี่ดิวบอกนะเนาะกาลาคุตะก็คือใดๆก็ตามที่มันพังนะครับ แล้วเขาก็เก็บมาเพื่อเอามาซ่อมอ่ะเอามาใช้ประโยชน์อ่ะเขาเรียกกาลาคุตะนะครับโคโควาโทเรไนมิไตเราไปไม่ได้นะเศษขยะมันเยอะไปซาเตวะยุริจังอย่าบอกนะว่าซาเตวะนะครับซาเตวะก็คืออย่าบอกนะว่ายุริจังมาตะจิระกาชิเตรุนะจิระกาชิเตรุก็คือทำให้มันรกกระจัดกระจายนะครับชินจังโกเมนาไซขอโทษนะอุระนิมาวะโรอ้อมไปด้านหลังกันเถอะ